Hi, how's it going? สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไม่ได้เจอกันนานมาก อืม เอ๊ะ ทำไมวิวเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนเสื้อ ถูกต้องครับ แค่เปลี่ยนเสื้อ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อของอมหลังจากอยู่ออสเตรเลียมา สิบ เดือนแล้วเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ความคิดความอ่าน หรือแบบทัศนคติที่มีต่อประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปไหม หรือประสบการณ์ในแบบฉบับของผมเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง อืม ก็เรามาพูดในเรื่องของปัจจัยสี่ก่อนละกัน ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง เรื่องอาหาร อืม อาหารเนี่ยเราก็จะแบบทำเองไหม อ่าทำเองหรือซื้อกิน อืม หรือหาซื้อข้างนอกกิน ก็ถ้าเราจะทำเองเนี่ย เราจะต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ก็อย่างเช่น Coles หรือ Woolworths หรือคนที่นี่จะเรียกมีชื่อเล่นว่า Woolies ทุกอย่างชื่อเล่นเป็นลี่หมด ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไม่ไม่ทุกอย่าง McDonald's เป็น Macca's อ่า Tasmania เป็น Tassie อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาชอบอะไรง่ายๆนะของคนที่นี่ ส่วนการซื้อกินก็เป็นฟาสต์ฟู้ดหรือว่าจะเป็นร้านอาหารในเมืองอะไรต่างๆนานา ก็สำหรับ rate อาหารจะอยู่ที่ประมาณ อืมสิบดอลลาร์ขึ้นไปแล้วนะต่อมื้อ ไปจนถึงแบบขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง นี่คือเป็น default หรือว่าเป็นขั้นต่ำของอาหารต่อหนึ่งมื้อ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าบาท ถ้าจะกินอาหารนอกบ้านนะครับ ก็ สิบ เหรียญขึ้นไป ต่อหนึ่งมื้อ แล้วการทำกินเองล่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยมันก็จะมี สอง เจ้าใหญ่ๆ หลักๆ เนาะไม่นับ Aldi อันนั้นมันเล็ก ก็จะเป็น Coles กับ Woolworths ซึ่งหลังจากที่เราได้ลองซื้อมาหลายๆ ทั้งสองแบรนด์นี่แหละนะ จริงๆ ราคามันก็พอๆกัน แต่ก็จะขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นว่าอันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ลด สี่สิบ อันนี้ลด สามสิบ อะไรเงี้ย แต่เวลาบิลออกมากินประมาณ สี่ถึงห้า วันเนี่ยสำหรับตัวเราจะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญสำหรับครอบคลุม สี่ถึงห้า วัน อืมก็เราคิดว่าประหยัดไปได้เยอะ อาจจะตกอยู่ที่มื้อละประมาณแบบสี่สห้าเหรียญอะไรเงี้ยนะ อืม ก็จะถูกกว่าเรามาเยอะ ยิ่งเราทำกินเองได้เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งประหยัดมากขึ้นเท่านั้น ก็สำหรับเรื่องอาหารก็เท่านี้ครับ จะซื้อกินเองหรือจะไปทำกินเอง ต่อมาเรื่องที่อยู่อาศัย อีกเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็จะเป็นการเช่าสองแบบ ก็คือเช่ามือหนึ่ง หรือว่าเช่ามือสอง โดยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเช่ามือสองกันเนาะ ก็คือมีคนเช่ามาจากเอ่อเอเจนต์ตั้งแต่แรก บ้านสมมติว่าบ้านหลังนึงปึ๊บ ก็มาซอยห้องเป็นสี่ห้อง แล้วก็แบ่งอีกสามห้องที่เหลือเนี่ยให้คนมาเช่าอยู่ ถ้าเป็นในเมืองก็จะแพงหน่อยก็จะตกอยู่ที่ประมาณหัวละสองร้อยเหรียญขึ้นไปต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยครับ ไปจนถึงแบบสี่ร้อยเหรียญต่อสัปดาห์ อืม ก็คือเราเช่าต่อจากเจ้าของห้องอีกทีนึงที่เขาไปเช่าต่อ อืม งงไหม ก็คือแบบเราเป็นมือที่สามที่จะไปเช่าต่อจากมือที่สอง ซึ่งมือที่สองเขาไปเช่ากับเอเจนต์มือที่หนึ่งอีกทีนึง ต่อมาคือเช่ามือหนึ่ง คือเราเช่ามือหนึ่งได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ auction นะทุกคน คือการไปประมูล หรือการไปตรวจดูบ้าน ไปดูบ้านอะไรเงี้ย ก็คือไม่ใช่ว่าเราสนใจอยากจะได้บ้านหลังเนี้ย เราก็จะได้เลย แต่เราจะต้องมีคู่แข่งอีกเยอะมากที่เขาก็อยากได้บ้านหลังนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ปล่อยให้เช่าบ้านเนี่ย เขาก็จะแบบเลือกลูกบ้านที่จะมาอยู่ว่าแบบมีพื้นเพยังไง มีฐานการเงินเป็นยังไง มีแบบ เอ่อ financial ยังไง มีประวัติอะไรเงี้ย ก็คือแบบ คือเช่าบ้านมือหนึ่งก็จะดูมีความยากหน่อย แต่เห็นว่ารัฐบาลทางธนาคารเนี่ยปรับดอกเบี้ยลดลงแล้ว ดังนั้นเนี่ยการเช่าบ้านน่าจะถูกลงมาบ้างนิดนึงนะครับ ก็หวังว่านะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ที่เห็นเพื่อนวีซ่านักเรียนเนี่ยก็ทำงานกันก็โดนจำกัดชั่วโมง แล้วก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่าบ้านอย่างน้อยก็สองร้อยเหรียญต่อวีคแล้วมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อืม โอเค ตัดมาที่เรา เราเนี่ยหลังจากที่ย้ายมาอยู่ Melbourne ใช่ไหมครับ เราใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Domain นะครับ ในการหาที่พัก ตอนแรกใช้ Flatmate แต่ว่าแบบ เอ่อ ก็ไปดูบ้านหลายที่ก็ไม่ถูกใจสักที ก็เลยมาจบที่ เอ่อ Flatmate เอ่อ Domain ซึ่ง Domain เนี่ยเราได้ที่พักที่ เอ่อ Macleod ครับผม คือมันเป็นย่านแบบ Springthorpe จะบอกว่าย่าน Springthorpe เนี่ยเป็นบ้านโคตรคนรวย บ้านอย่างกับ The Sims แบบเดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวแปะรูปให้ดู บ้านโคตร The Sims อ่าใช่ทุกคน คือมันอยู่ใกล้ๆกับสถานี Macleod คือเดินขึ้นไปแบบบน hill อ่ะ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ประมาณ ประมาณสิบนาทีมั้ง อืม แล้วก็ไปอยู่เป็น เขาเรียกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็น dormitory ละกัน คือที่พักที่เราอยู่มันเป็นหอพัก ซึ่งมันก็จะมีแบบสองห้องก็คือแบบห้องเดี่ยว ที่จะมีแค่ตู้เสื้อผ้ากับตู้เย็นแล้วก็เตียงในห้องเดียว แล้วก็ใช้ห้องน้ำรวม อันนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อสัปดาห์ ส่วนอีกห้องก็จะเป็นห้องแบบ มีทุกอย่างครบจบในห้องเดียว ยกเว้นแก๊สนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้องน้ำส่วนตัว คือมีทุกอย่างครบในห้องจริงๆแบบเครื่องซักผ้าอะไร เคยไปเยี่ยมห้องเพื่อนมาแบบ ทุกอย่างครบ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สามสิบห้า เหรียญต่อสัปดาห์ ซึ่ง เขาให้เราจ่ายเป็นเดือน สรุปเราจ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญ ต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะอยู่ไกลเมืองหน่อย คือต้องขอเกริ่นไว้ว่า สถานีที่เราอยู่อะ แมคคลาวด์เนี่ย มันอยู่เส้น Huxbridge Line ซึ่ง Huxbridge Line เนี่ย มันเป็นเส้นสายสีแดง หรือว่าแบบเป็นเส้นรถไฟแบบเส้นแรกๆของ Melbourne นะนะ ที่แบบเป็นเขตแบบ Metropolitan อะ ไปดูได้เลย เวลามา Flinders Street อะ อีรถไฟสาย Huxbridge หรือ Mernda คือรถไฟแพลตฟอร์มที่หนึ่ง หรือรถไฟสายสีแดงเส้นแรก อืม ก็ เราก็เช่าโดยตรงกับเอเจนต์ทุกคน ก็คือไม่ได้เช่าผ่านแบบ แบบจากคนที่เขาเช่าต่ออีกทีอ่ะ ก็คือเราจ่ายเงินให้กับเอเจนต์โดยตรง ซึ่งเอเจนต์ที่เราเช่าชื่อว่าอะไรวะ จำไม่ได้อ่ะ แต่เขาก็ออกใบกำกับภาษี ออกอะไรให้แบบเป็นกิจจลักษณะ มีการกรอกแบบฟอร์มก่อนที่จะเข้าไปเช่าอยู่ว่าเรามี financial ในการที่จะจ่ายเงินเขาทุกเดือนไหม หรือว่าแบบเรา เอ่อ พร้อมที่จะแบบ เหมือนแบบดู background เราว่าเราแบบพร้อมที่จะเช่าอยู่ไหม แต่คือถ้าเทียบกับราคา คือมัน มันราคาโอเคมากนะ อืม คือมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะ โอเค มันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบถูกเวอร์วังสมัยเหมือนตอนที่เราอยู่ Bordertown ที่แบบจ่ายแค่แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อ week อะไรเงี้ย ซึ่งโอเคนะมันเหมือนบ้านนอก แต่อันนี้มันคือแบบเขตปริมณฑลนะทุกคน คือแบบได้เท่านี้ก็คือดีแล้วอะ ซึ่งเราก็ happy มากเว้ย อืม ก็ แต่อย่างเดียวกำแพงมันบางแค่นั้นเอง แต่โซนที่เราอยู่มันไม่ไม่มีใครอยู่เลยอะ มีแค่แบบเรากับเจฝรั่ง ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ห้องน้ำด้วยกันอยู่แล้ว คือเหมือนแบบ ห้องน้ำก็คือเป็นของเรา อืม อะไรประมาณนั้น ก็ happy ดีนะสำหรับเรื่องที่พัก ก็แนะนำเลยแอป Domain เลยสามารถเช็คได้ แต่ว่าแบบเรื่อง choice ในการแบบเลือกอะไรเงี้ยมันจะน้อยหน่อย เออ มันอาจจะไม่เยอะเท่า Flatmate แต่ Flatmate เนี่ยมันก็จะแบบ อืม ก็เคยใช้นะ ก็เกือบได้ แต่แบบไม่ได้อะ อืม เสียตังค์ด้วย แต่ฟรีก็มีจริงๆแล้ว โอเค การเดินทาง การเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากเมามากๆเลย โดยเฉพาะในในใน Melbourne นะ based on จากสิ่งที่เรา ทำแล้วกันที่ที่เราอยู่ คือถ้าสมมติว่าคือคือแผนรถไฟฟ้าที่เนี่ย มันจะเป็นแบบทุกอย่างต้องเข้ามาในเมืองแบบ city loop อะไรเงี้ยคือแบบไม่ว่ารถไฟฟ้าแบบทุกสายอะต้องเข้ามาในเมืองเว้ยเออ มองว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีมองว่าเป็นข้อเสียก็เป็นข้อเสียคือถ้าสมมติว่าเราอะอยากแบบเดินทางแบบก็ไม่ได้เข้ามาในเมืองอะแต่ก็อยากไปแบบ suburb ข้างๆที่แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องก็อาจจะใช้ได้แค่รถบัสหรือว่า tram ซึ่งเราว่ารถบัสมากกว่าเพราะว่าแบบวงแหวนรอบนอกอะไรเงี้ยมีแต่รถบัสวิ่งอืมเพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมือนรถไฟฟ้าไทยที่แบบมันไม่ทุกอย่างไม่ต้องมารวมกันที่ศูนย์กลางอะเนาะแต่แบบ Melbourne คือทุกอย่างต้องมารวมกันที่ตรงกลาง ก็เออเกริ่นไว้ก่อน สายที่เราอยู่เราอยู่แมคเราอยู่แมคคลาวเนาะหรือสายแบบ Hutchbridge Line ซึ่งมันจะเป็นถ้าเทียบแบบเป็นทิศเหนือใช่ไหมมันคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ Melbourne ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจะแบ่งออกเป็นสองสายก็คือเมอร์นดากับฮัชบริดจ์ซึ่งมันจะไปแตกตรงคลิฟตันฮิลโอเคแบบเออคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอารูปให้ดูประมาณนี้อืมซึ่งหลังจากที่เราอยู่ Melbourne มานานมากนะครับ ไม่ไม่อยู่ในเมืองแล้วนะ อยู่นอกเมืองเนี่ย ก็รู้ได้ว่ารถไฟแต่ละสายเนี่ยมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอยู่เหมือนกัน อย่างรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยมันก็จะแบบมีความคลาสสิก มีความเอ่อไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้พลุ่งพล่าน ไม่ได้แออัด และ suburb ที่อยู่ในสายเส้นเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งที่แบบเป็น Aussie แล้วก็เป็นโดยเฉพาะ suburb ไอวันโฮหรือว่าแบบไฮเดเบิร์กเงี้ยมีแต่คนมีตังค์บ้านแบบแพงหูฉี่แล้วก็มีแต่คนแก่เกษียณอายุอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นย่านของคนมีตังค์ในสมัยก่อน เช่นเดียวกันก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาอยู่ suburb แถวนี้คือรู้สึกมีความสุขมาก แล้วก็วิวทัศน์ก็สวยงาม แล้วก็ plus ก็คือที่ทำงานของเราทั้งสองที่เนี่ยเราทำงานที่คาเฟ่ที่แมคคลาวนะครับ ตอนเช้าก็คือเดินลงไป สิบ นาทีก็คือทำงานได้เลย แล้วตอนเย็นเราก็ไปทำงานที่ไอวันโฮนะครับ ซึ่งสถานีไอวันโฮเนี่ยก็อยู่ห่างจากแมคคลาวแค่ สาม สถานี ก็ไม่ได้ไกลสรุปคือชีวิตเราไม่ค่อยได้เข้าไปในเมืองเลย เราก็อยู่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับ ก็ทุกอย่าง happy สงบเสงี่ยมดีนะครับ ก็แต่ก็อาจจะแบบเงินไม่ได้อู้ฟู่เท่าสมัยเหมือนอยู่ที่ Watertown นะครับ โอเคเราพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงมาเยอะมากแล้ว เราพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีอื่นดีกว่า ก็จะมีสายสีเหลือง สายสีเหลืองเนี่ยมันก็จะอยู่ถัดกับสายสีแดงเนาะแบบเป็นเป็นทางโทนทิศเหนืออย่างเงี้ย ก็จะมีเส้น Upfield Canterbury อีกอีกเส้นหนึ่งจำไม่ได้ แต่มันจะเป็นแบบเหมือนแบบหอกของหนุมานอ่ะหรือมันหอกของสุดของของสุดมั้งที่แบบเป็นสามแง่งอ่ะเออรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอ่ะมันจะแตกออกเป็นสามสามสายอีกทีนะครับ ก็รถไฟฟ้าอีสายสีเหลืองเนี่ย มันจะแบบ เวลารถไฟมาจอดใช่ไหมแล้วปกติรถไฟฟ้าไทยอ่ะมันจะเปิดให้อัตโนมัติเนาะตึ๊บอะไรเงี้ยเวลาอยู่ชานชาลาแต่อีรถไฟฟ้าสายเนี้ยคือเราต้องเอามือไปเปิดด้วย <laughs> ต้องเอามือไปเปิด แล้วก็เข้าไปนั่ง ซึ่งในสาย Upfield เนี่ยหรือว่าสาย Canterbury เนี่ยเราว่าความแบบจะมีความหลากหลายทางด้านชนชาติอยู่ ซึ่งเราสังเกตคือจะเป็นแบบแขกหรือมุสลิมอยู่แถวแถวแคนกี้เบิร์นหรือแบบแถวแบบเนี้ยบอร์มิโดเกรนลอยอะไรเงี้ยจะเป็นแบบมุสลิมอยู่เยอะอ่ะก็จะเป็นแบบย่านของเขาอะเนาะแล้วก็แบบจะจะบอกว่ามันดูแบบ rough area ไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ถึงนะถ้าพูดถึงแบบโซนสีแดงรถไฟฟ้าสีแดงเนี่ยมันมันวายมันคนละอย่างกันอืมแล้วก็โซนทางไป Upfield อย่างเงี้ยก็จะแบบบ้านจะดูแบบติดติดกันแล้วก็แบบยาวๆอ่ะเวลานั่งรถไฟไปมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเขตอุตสาหกรรมนิดๆบ้านก็จะอยู่ติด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 กันอะไรเงี้ยโอ้ยพูดถึงแบบเมาท์มอยเรื่อง suburb Melbourne เนี่ยสนุกมากเลยเราแบบเหมือนแบบมี map ในหัวเราจะรู้ว่าแถวเนี้ยจะเป็นแบบนี้แถวนี้จะเป็นแบบนี้สนุกมากอ่าแล้วก็อีอีสายสีสีน้ำเงินเข้มแล้วกันสายสีน้ำเงินเข้มก็แตกออกเป็นสองสายอีกมันน่าจะชื่อสายอ่าเกลนเวฟลี่เกลนเวฟลี่เนี่ยเราเวเวอรี่เนี่ยเราให้นิยามว่าเป็นย่านคนจีนรวยๆแล้วกันอืมซึ่งมันจะอยู่ออกไปทางตะวันออกนิดนึงเออซึ่งเป็นสายรถไฟที่ค่อนข้างสั้นแต่แบบเกลนเวฟลี่เนี่ยมีห้างใหญ่มากที่ชื่อว่าเดอะเกลนคือแบบใหญ่โคตรมีแทบทุกอย่าง ก็ถือว่ารวยใช้ได้นะครับ คนจีนรวยๆก็อยู่ที่นี่ก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับเกลนเวฟลี่แล้วก็จำไม่ได้ว่าอีกสายไปไปสุดที่ไหนอะแบบแต่แบบก็ไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกสายก็คือสายสีฟ้า สายสีฟ้าเนี่ยก็จะออกไปทางทิศตะวันออกเหมือนกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบแคนแคนเบิร์นเนาะหรือแบบจำไม่ได้อะพัคเคนแฮมอ่ะพัคเคนแฮมซึ่งพัคเคนแฮมเนี่ยรถไฟคือแบบใหม่ใหม่กิ๊กใหม่สุดๆ ผ่านโมแนชคือแบบรถไฟคือแบบโอ้ดิจิตอลแบบ แบบมัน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 ใหม่อ่ะทุกคนรถไฟใหม่มาก แล้วก็ คือด้วยความที่เมืองอ่ะมันกำลังขยายออกไปทางด้านทิศตะวันออก ดังนั้นคือเราจะเห็นบ้านใหม่ๆ บ้าน modern อ่ะอยู่ทางทิศตะวันออกเยอะมากแถวๆแบบ Monash University อ่ะแบบบ้านสองชั้น บ้าน modern บ้านแบบ บ้านเพิ่งสร้างใหม่อะไรเงี้ย เจอเยอะ นะครับ รถไฟฟ้าสายสายสีฟ้าอ่อนนะครับ อ่าสายนั่นแหละ Pakenham นะครับ ลองลองไปนั่งดูได้ รถไฟใหม่ด้วย อืมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายสายผสมแล้วกัน แฟรงตัน สายสีเขียวเข้มนะครับ แฟรงตันก็จะเป็นรถไฟที่ค่อนข้างสวยนะสำหรับเราอ่ะ เพราะว่ามันแบบติดเลียบไปกับแบบแถวๆแบบทะเลอะไรเงี้ย ก็ ก็รถไฟก็ผสมทั้งแบบใหม่แล้วก็แบบประตูเลื่อนอ่ะ เออ ก็ ก็ลองไปนั่งดู ก็ถ้าใครอยากจะแบบไปแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ไกลเมืองมาก ก็นั่งสายแฟรงตันไปได้นะครับ ก็ก็สวยดี อืม ส่วนอีกสายที่เรายังไม่เคยไปก็คือสายสีชมพู คือมันมันสั้นมาก แต่เรายังไม่เคยนั่งไปเลย แต่แบบจริงๆ suburb แถวๆแบบ แถวแถวใกล้ๆ Melbourne อะส่วนใหญ่จะรวยกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ South Melbourne อะไรเงี้ย หรือแบบ เอ่อ คอลลิงวูด ฟิสลอย เอ่อแบบเออมันมีมีแต่แบบคนมีตังค์อยู่แถวนั้นอะเออจริงๆ ก็ขอจบไปสำหรับการเดินทางเท่านี้ เพราะว่าการเดินทางที่ Melbourne คือแบบดีสะดวกแต่แบบมันเพิ่งปรับราคาขึ้น คือประมาณ ห้า เหรียญ ห้าจุดหนึ่ง เหรียญต่อ สอง ชั่วโมงอะคือแบบจะนั่งเท่าไหร่ก็ได้ใน สอง ชั่วโมงคือแบบห้าเหรียญอ่ะ ก็แต่ว่าถ้านั่งอยู่ในโซนสองอะโซนสองคือแบบโซนนอกๆเมืองอะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม เหรียญต่อรอบ ซึ่งแบบ ก็ลดราคาลงมาหน่อย ซึ่งสมัยตอนที่เราอยู่ที่แมคคลาวไปอวันโฮก็คือเสียแค่แบบ สามจุดหนึ่ง เหรียญอะไรประมาณนี้ต่อเที่ยวก็ไม่ได้แย่ก็โอเค ต่อมาก็คือในเรื่องของสุขภาพและการรักษาเนาะนี่ยังก็โอเคหัวข้อสุดท้ายของปัจจัยสี่ละ ก็ อืม เราว่า พูดตรงๆคือเรื่องสุขภาพอะมัน ไม่สู้เมืองไทยอะทุกคนคือแบบ ไทยคือแบบเข้าห้องฉุกเฉินหรือแบบอะไรเงี้ยแบบก็ไปหาหมอก็คือรอตอนเช้าโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมตอน ตอนเย็นก็อาจจะได้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือแบบ ต้องไปแบบ ต้องนัดอะ ต้องไป general ก่อนไป จี พี ก่อนไป จี พี จี พี เสร็จก็แบบ เขาก็จะส่งว่าจะไปไหนต่ออะไรเงี้ยคือแบบ แล้วประกันก็คือเราก็จ่ายแบบประกันของวาใช่ไหมอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเหรียญต่อเดือนอะไรเงี้ยซึ่งแบบ บางทีก็รู้สึก waste เหมือนกันแต่แบบตอนที่ป่วยก็ได้ช่วยจริงๆนะว่าแบบก็ประหยัดเงินค่ายาไปได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าหาหมอทีก็แบบแตกอะ แตกจริงคือแบบทางที่ดีที่สุดคืออย่าป่วย อย่าป่วยในประเทศนี้เป็นลาภอันประเสริฐคือแบบมันแพงมากแล้วแบบ มันไม่ได้ดูแบบมีความกระตือรือร้นขนาดนั้นน่ะในการเข้าถึงแบบ บุคลากรทางการแพทย์คือแบบมันยากมากสำหรับเรา <coughs> ประมาณนี้สำหรับปัจจัยสี่ก็คือเรื่องอาหารก็คือ นั่นแหละทำเองหรือซื้อนอกบ้าน การเดินทางก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่รัฐไหน ถ้าคุณอยู่ บ้านนอกก็ต้องขับรถ ถ้าคุณอยู่แบบโซนในเมืองก็คือรถไฟแทมรถเมล์ที่อยู่อาศัยก็คือเช่าเองหรือว่าไปเช่าต่อมือสอง อันสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพก็คือก็ต้องทำประกันนะเนาะ ถ้าไม่ทำประกันก็คือจุกจนล้มละลายได้เลยนะครับ โอเค จบจากหัวข้อปัจจัยสี่เรามาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่า เราอะมาอยู่ Melbourne <coughs> ตอนที่ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาเราจำได้ว่าเรา landing ปี สองพันยี่สิบสาม เราก็เที่ยวอยู่ Melbourne หนึ่ง week หลังจากนั้นเราก็ไป ทำฟาร์มที่ Bacchus Marsh เป็นฟาร์มสลัดฟาร์ม ทำอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์ เราก็ย้ายไปที่ Bordertown รัฐ South Australia เราก็เก็บวีซ่าปีที่สองจากที่นี่ได้นี่แหละ อยู่จนถึงเดือน กรกฎาคมประมาณ สามสี่ เดือน แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ Melbourne นะครับ อยู่ suburb ที่ชื่อว่า Macleod ซึ่ง เอ่อเราก็อยู่ที่ Macleod เนี่ยจนหมดสัญญาเช่าที่พัก หก เดือน แล้วก็ตอนนี้เราย้ายมาอยู่แถบ เกลนรอยนะครับ ก็อยู่ชั่วคราวก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่รัฐเซาโอ ดับเบิลยู เอ นะครับ เดี๋ยวจะไปทำอะไรที่ ดับเบิลยู เอ รอติดตามคลิปนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัพคลิปมานานมากก็ตาม หก เดือนแล้ว อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ ก็ สำหรับการอยู่ Melbourne หก เดือนเนี่ย มันก็ได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างว่า คู่แข่ง ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันมันมีเยอะนะ เพราะว่า อาจจะด้วยคนเริ่มเข้ามา ที่ออสเตรเลียเยอะขึ้น ดังนั้นนายจ้างเนี่ยเขาก็จะมี <coughs> ตัวเลือก ในการเลือกลูกจ้างเนี่ย หลากหลายขึ้น <coughs> แบ่งออกเป็น roster แบ่งออกเป็นแบบซอยย่อยๆอ่ะเพื่อลดความเสี่ยงว่าถ้าอีนี่ลาไปแล้วมันจะไม่กระทบธุรกิจของฉัน กลับกลายเป็นว่า วีซ่าเด็กว่า เราอ่ะควรเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ให้ชั่วโมงการทำงานได้แบบแน่นอนมากกว่า เพราะว่าแบบมันมันการันตีรายได้ไม่ได้อะทุกคนเข้าใจปะคือแบบเป็น shift อย่างเงี้ยคือแบบ shift week หน้าได้เยอะ shift week หน้าได้น้อยอะไรเงี้ยคือแบบ โอเคมันมันเก็บเงินไม่ค่อยได้อะแต่แบบอยู่ Melbourne คือแบบ civilization อย่างเต็มที่ เที่ยว เดินป่า ช้อปปิ้ง ทะเลสวนสนุก ห้องสมุด โอ้ ถ้าชีวิต settle down หรือว่าเป็นแบบ population ที่เนี่ย เราแนะนำว่าอยู่เมืองอะไรแบบเนี้ยดีมากเลยนะ แต่ว่าสำหรับเด็กว่า คุณต้องแข่งกับวีซ่า student เหมือนกัน คุณมีคู่แข่งเยอะมากเลย ดังนั้นนายจ้างเขาก็จะมีตัวเลือกเยอะเช่นเดียวกัน อืม แต่ว่าเราก็ไปอยู่นอกเมืองเนาะ ชั่วโมงการทำงานเราก็อาจจะแบบไม่ได้อยู่ที่ สามสิบแปด ชั่วโมงต่อ week แล้วเราของเราจะตกมาอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะ ก็หายลงมาเยอะ แต่ถามว่างานหนักเท่ากับตอนที่ทำงานโรงงานไหมก็ไม่ แต่ถามว่าได้เงินเยอะเท่านั้นไหมก็ไม่ แต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มี แต่ถามว่ามีเงินเก็บไหมก็มีนิดนึง เพราะว่าก็เอาเงินไปไปซื้อของเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ซื้อความสุขให้ตัวเองอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะย้ายไปเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าไปไปทำงานจริงจังอย่างนี้ดีกว่าทำงานหนักจริงจังนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะแบบย้ายออกไปจาก Melbourne แล้ว ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน เพราะว่าประสบการณ์ทำงานที่ได้ก็เป็นทั้งแบบ all rounder ในร้านคาเฟ่ก็ทำให้เราได้รู้จักเมนูอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มของชาวออสเตรเลียเนี่ยได้เป็นอย่างดี ได้ผูกมิตรกับลูกค้าที่แบบลูกค้า friendly มาก ลูกค้าจำชื่อเราได้ แต่เราจำชื่อลูกค้าไม่ค่อยได้เลย <laughs> ขอโทษด้วย ก็คือแบบโอ้เราขอบคุณร้านที่แมคคาวด้วยที่แบบให้โอกาสเราในการทำงานจากตอนที่เราแบบไม่มีประสบการณ์อะไรเลย นอกจากการทำงานใช้แรงงานที่โรงงาน หรือว่างานออฟฟิศที่ไทยมันก็แบบไม่ได้ qualify ที่จะแบบมาทำงาน hospitality หรือว่าแบบงาน all rounder อะไรแบบนี้เนาะ ก็รับออเดอร์เป็นแบบเออสนุกอะแบบ flat white มอคค่าคาปูชิโน่ลาเต้ blah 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 เออสนุกมากเลย อะไรที่ไม่เคยกินเมนูอะไรที่ไม่เคยกินก็คือแบบได้กินได้รู้ได้แบบรู้ว่าการคนการที่คนเราจะทำงาน hospitality ได้อะมันไม่ได้ง่ายๆเลย มันต้องใช้แบบความอดทน ความ friendly ความแบบยิ้มอะไรเงี้ยทุกคนให้แบบลูกค้าประทับใจว่าแบบเราเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ทั้งที่จริงๆเราอาจจะแบบมีเรื่องหม่นหมองตอนเช้า แต่หน้าเราก็ต้องแบบ Hi how are you how's it going อะไรอย่างงี้เนาะอืมโอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องการทำงานเนี่ย เดี๋ยวเราไว้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ มันจะเป็นการเมาส์มอยไปแล้ว แต่ถ้าใครอยากอยากฟังเรื่องการทำงานของเราตอนที่มาอยู่ Melbourne อ่ะเล่าให้ฟังได้นะ ร้านอาหารตอนเย็นอีกร้านก็คือแบบเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ organize โดยคนจีนเว้ย เออ แล้วก็แบบเพื่อนร่วมงานของเราก็มีหลายชาติ แต่ไม่ไม่หรอกก็ก็คนออสเตรเลียนี่แหละ แต่แบบก็เป็นแบบจีนบ้าง จีนออสเตรเลีย แล้วก็แบบออสเตรเลียที่เป็นฝรั่ง จริงๆก็มี โอเค ถ้าแบบจะถ้าใครสนใจรายละเอียดลึกๆ เกี่ยวกับการทำงาน การได้งาน การหางานอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ ในเมืองเนาะก็ ก็ถามเรามาได้ ก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าอยากได้ overall ก็คือ สิบ เดือนที่มาอยู่เนี่ย เรามีความสุขนะ แล้วเราก็ยัง enjoy กับมันอยู่ ถามว่าลงตัวหรือยังก็ อืม ก็อาจจะลงตัวแหละ แต่เราก็อยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปที่ใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ไปรับรู้อะไรใหม่ๆ อะไรเงี้ย Melbourne อืม วีซ่านักเรียนก็เยอะ ใครอยู่ก็เยอะ อืม ก็เราไม่ได้ชอบความเป็นเมืองจ๋าขนาดนั้น เห็นคนเยอะแล้วมึนหัวอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกที่จะมาอยู่นอกเมือง ทั้งทั้งที่คนส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็เลือกที่จะอยู่ในเมืองกันตอนแรกเนาะ เพราะว่าไปไหนก็ได้ เป็นจุดศูนย์กลาง แต่เราก็ อืม ประมาณนี้ทุกคนมีความสุขดี สุดท้ายแล้วเนี่ย journey ของเราเนี่ยมันกำลังจะ move ไปอีกที่แล้วนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันด้วย ถ้าเราพูดอะไรตกหล่นไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาถึงจบจนถึงตอนนี้เนาะ ได้ไม่ได้สาระอะไรอะไรทำไมยังไงก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ฟังจนจบ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ นานๆจะมาทีก็ขอบคุณมากครับ